เปิดได้เลย อยากให้เปิดเพราะจะได้รู้ เพราะว่า อยากให้เปิดได้รู้วันเดียตอนตอนที่ผมไม่ไม่ออกมาพูดอะไร ก็มาบอกว่าผมสงสัยฝากทองไว้
มีการบอกมีการโยกย้ายทรัพย์สินไป
โอ้เลย ผมบอกว่า ตอนเช้านี่ผมที่ผมนอนพักบ้านฮุนเซนเนี่ย ผมก็ถ่ายทุกเช้า ถ้ามันเป็นทองได้คือทองที่ฝาก
แต่ว่าท่านพอจะรู้ไหมคะว่าแบบมันจะมีนักการเมืองที่ไปซุกไว้ไหมคะ
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆ ผม ผมไม่รู้จริงๆใน ผมชีวิตผมยังไม่เคยเปิดบัญชีที่เขมรเลย
ก็ประมาณนี้
ทนาย วิเป็นใหญ่คะในเรื่องของตอนนี้ถ้าคุณทักษิณต้องอยู่ในการถูกครองจำหนึ่งปีนะคะเรื่องทรัพย์สินคุณทักษิณจะเป็นยังไงบ้างไหมคะหรือว่ามันมีกระแสเรื่องการยึดทรัพย์สินจากทางกัมพูชาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ก้าวล่วงนะครับ แต่เรื่องคนที่ไปปล่อยข่าวเรื่องยึดทรัพย์สินกัมพูชาเนี่ยเดี๋ยวผมจะฟ้องแน่นอนนะครับ เป็นเรื่องเท็จนะครับ ผมบอกไว้ก่อนใจเย็นๆนะฮะใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ฟ้องนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
แต่นั่นแปลว่าในรูป
มันเป็นเรื่องเรื่องเท็จแน่นอน และเรื่องนั้นท่านไม่ได้กังวลอะไร ส่วนเรื่องทรัพย์สินก็เป็นเรื่องของครอบครัวท่านครับ ผมผมไม่ก้าวล่วงนะครับ
แต่ว่ามีคนจัดการดูแลกันอยู่ถูกไหมคะ
ผมผมไม่ก้าวล่วงครับครับผม
ข่าวนี้อดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง ผู้ในการหน่วยข่าวกรองแห่งประเทศไทยเชียร์ให้ฮุนเซนยึดทรัพย์ทักษิณ คือเห็นนักข่าวนะครับถามทนายวิรัตใช่ไหมฮะว่า มีข่าวมีกระแสว่าฮุนเซนจะยึดทรัพย์ทักษิณ นะครับซึ่งนายกทักษิณเนี่ยคือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ผมไม่ได้มาแก้ตัวนะผมไม่ได้มีหน้าที่และเราก็ไม่ได้ส่วนเกี่ยวข้อง ในความสัมพันธ์ของเขานะครับเราดูตามเนื้อข่าว นะครับสิ่งที่มันเป็นข่าวก็คือว่าคุณทักษิณบอกว่าทรัพย์สินเดียวที่ฝากไว้ที่กัมพูชาให้ไปดูในห้องน้ำซึ่งถ้านักข่าว นะครับจะตามเรื่องนี้นะครับ ไม่ยาก นะครับแต่นักข่าวบอกว่ามีกระแสว่าฮุนเซนจะยึดทรัพย์คือนักข่าวไม่พยายามที่จะเข้าใจ นะครับว่าคุณทักษิณเขาได้ เขาได้ดีแคร์ตัวเองไปแล้วนะครับหนึ่งละบัญชีเขาก็ไม่เคยเปิดที่กัมพูชาสองเขาท้าให้เปิดว่าเขามีทรัพย์สินอะไรเหมือนที่ผมพูดในคลิปที่แล้วว่านี่เป็นจังหวะที่คุณทักษิณอยู่ในเรือนจำถ้าฮุนเซนจะน็อกทักษิณ ต้องน็อกจังหวะนี้ แล้วคุณจะไม่มีคู่แข่งในการทำ Entertainment Complex ข้อต่อมาคือคุณคิดว่าสิ่งที่อดีตหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองไทยพูดเนี่ยใครจะสะเทือนดีลนี้ กรณีถ้าฮุนเซนจะยึดทรัพย์นักการเมืองไทย ถ้าฮุนเซนจะแฉ ว่านักการเมืองไทยมีใคร เอาอะไรที่ผิดกฎหมายไปไว้ที่เขมร คุณคิดว่าใครจะสะเทือนดีลนี้ผมให้ดูดีๆนะครับ เป็นการวางบินหรือไม่ ถ้าสมมุติไม่เปิดด่านในอีก สองถึงสาม เดือนที่จะถึงนี้คุณอย่าลืมว่าตอนนี้ พรรคเพื่อไทยไม่มีอำนาจคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นนายกคุณทักษิณอยู่ในเรือนจำแล้วถ้าฮุนเซนขู่ว่าถ้าไม่เปิดด่าน จะแฉ นักการเมืองที่เอาทรัพย์สินไปฝากไว้ที่เขมรจะยึดทรัพย์คุณคิดว่าเขาขู่ใคร หนึ่ง เขาขู่คนที่อยู่ในเรือนจำ หรือเขาขู่คนที่มีอำนาจ ถามแค่นี้เองนักข่าวจะต้องนักข่าวถ้ามีเซนส์นิดนึง นะครับถ้าคุณมีเซนส์นิดนึงโดยที่คุณไม่ได้อยากขายข่าวจนเกินไป หรือแม้กระทั่งอดีตผอ.หน่วยข่าวกรอง นะครับ ถ้ามีเซนส์นิดนึงฮุนเซนจะขู่ใคร ขู่คนที่ไม่มีอำนาจและอยู่ในเรือนจำ หรือขู่คนที่ มีอำนาจในการที่จะสั่งเปิดปิดด่านณปัจจุบัน ผมเป็นประชาชนคนธรรมดาเรามองแวบเดียวเรารู้เพราะฉะนั้น ผมเนี่ยเชียร์สุดจิตสุดใจให้ฮุนเซนเปิดมาสักทีเถอะ นักการเมืองคนไหน ที่เอาทรัพย์สินไปซุกไว้ที่เขมร คุณอยากจะยึดทรัพย์นักการเมืองคนไหนคุณยึดได้เลยตอนนี้ผมคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่คุณจะยึดได้แบบไม่มีอะไรเลยคุณทักษิณ ต้านอำนาจคุณไม่ได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมบอกแม้กระทั่ง อดีตผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองและก็นักข่าวนะครับสื่อกระแสหลักในประเทศไทยนะครับทั้งหมดเลยนะครับเอาประชาชนคนคนตัวเล็กๆของผมอยากจะบอกนิดนึงว่า ถ้าฮุนเซนขู่ตอนนี้เขาจะขู่คนที่ไม่มีอำนาจและอยู่ในเรือนจำ หรือขู่คนที่มีอำนาจที่จะเปิดด่าน เรื่องนี้มันไม่ต้องลึกลับซับซ้อนไม่ต้องเรียนจบ ไม่ต้องมีใบประกาศนักข่าวไม่ต้องมีอะไร รู้ด้วย common sense เพราะฉะนั้นฮุนเซน คุณเปิดมาได้เลยฮุนมาเนตคุณเปิดมาได้เลยคุณเปิดวันนี้เปิดพรุ่งนี้เปิดคุณเปิดให้เร็วที่สุด อย่าพูดอย่าดีแต่พูดเหมือนนักการเมืองไทยคุณจะต้องเปิดทันทีคุณจะต้องยึดทันที ฝากไปถึงข่าวสำนักข่าวและนักวิจารณ์เยอะแยะ common sense อยู่แค่นี้เองขู่ใคร ขู่คนที่มีอำนาจหรือขู่คนที่ไม่มีอำนาจในการเปิดด่าน